พายุลมพายุฝน ว่าติดฝนอยู่ที่UDTownนะครับ ฝนตกแรงมาก มาหาข้าวเที่ยงกิน โอ้ยลมคิดถึงใครเนาะมันแรงจัง ลมพายุฝนนะครับ อันนี้ติดอยู่ที่บิ๊กซีUDTown ครับ เดินออกมาเจอฝนพอดี กำลังจะเดินไปศูนย์อาหารฮะ หาอะไรทาน ลมฝนพายุมาแรงจัง ใครเนาะคิดถึงเราเนี่ยหรือเราคิดถึงใครเนาะมันถึงแรงจัง เหมือนดังพายุฝนเนาะ <laughs> ไม่มีอะไรครับ อาเปียกไม่มีอะไรก็เลยถ่ายมาเล่นๆ <laughs> ลงเล่นๆเหมือนกันละครับ <laughs> ให้พี่ๆน้องๆ นะครับทุกคนนะคิดถึงนะครับช่วงนี้อาเปียกไม่มีคลิปลงเลยนะครับ ตื้อๆนะครับ หลายๆอย่างก็พลาดไปตามฝน นะครับ ฝนมาพายุมา แต่ก็คิดว่าเป็นพายุแห่งความคิดถึงเนาะส่งมาให้ทุกคนนะครับ ให้คนไกลๆข้ามน้ำข้ามทะเลไปด้วยเนาะ ไม่มีอะไรครับเนี่ยอยู่ใต้ต้นสำฉาใต้ต้น ก้ามปูนะครับหรือบ้านเราสำฉานะครับ <laughs> ฝนตกแรงๆไม่มีอะไรโมดอนตอนนี้มีแต่ฝนนะครับน้องฝนมันเยือน น้องฝนมาเยือนเนี่ยอีกมุมหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ไปอีกโยอีกมุมฝนครับ พายุตอนนี้อุดรฝนตกลมพายุแรงนะครับช่วงนี้ ตกทุกวัน ตกแบบนี้แหละครับกลางคืนก็ตกแบบนี้นะครับ วันนี้นึกว่าจะหยุดออกมาหาอะไรกินตอนเที่ยง ติดฝนจนได้ ลมเอ้ยลมฝน ลมเอ้ยลม นะครับ ส่งความคิดถึงทุกเพื่อนๆทุกคนนะครับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ อาเปียกช่วงนี้ไม่มีคลิป นะครับ ลงให้เพื่อนๆดู เพราะ มันจะเหมือนเดิมๆอย่างคลิปที่คลิปเคยลงก็เลยอยากจะมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆนะครับ ก็เลยยังไม่ลง แต่ถ้าไม่มีอะไรลงก็จะหยิบเอาที่เคย คิดไปแล้วเคยทำไปแล้วนะครับมาลงก็ได้นะครับ ตอนนี้ติดฝนครับหาอะไรทานยังไม่ได้ทานเลย ฝนแรงฝนแรงฝนแรง ใครเนาะคิดถึงเราหรือเราคิดถึงเขาแรงมันเป็นฝนเลย <laughs> นะครับเอาละครับเดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่ง เดินไปไม่ถึงที่จะไปนั่งทานเลยไปนั่งดื่มกาแฟ ครับ จะหาทางไปก่อนครับมันจะเปียกไหม
ที่แมคโดนัลล์ไฟดับ คอมพิวเตอร์ ทำไม่ได้เช็คไม่ได้ <laughs> สั่งอาหารไม่ได้ก็เลยมานั่งหลบฝนอยู่ ฝนหยุดแล้วไฟก็ยังไม่มา ก็คงจะเดินไปศูนย์อาหารหรือที่ไหน สักที่ เพื่อนั่ง รับอาหารเที่ยงนะครับแล้วก็ กาแฟสักถ้วยนะครับ ตอน บ่ายๆนัดเพื่อนรักไว้ ไม่รู้จะมาตามนัดหรือเปล่า แล้วเจอกันอีกทีนะครับ
ก็เลยไม่ได้มานั่งกินคอมพิวเตอร์ ทำงานไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับเพื่อนๆ ไปหาอะไรทานข้างนอกก่อน
นี่คือ Starbucks Coffee นะครับอยู่ที่ UD Town นะครับ เป็นร้านประจำอีกร้านหนึ่งเหมือนกันถ้ามา UD Town ถ้ามีเวลาชิลๆอาเปียกก็มานั่งดื่ม อเมริกาโน่ร้อนอยู่นี่แหละครับ ปรากฏว่า ฝนตกมาติดฝน ได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดลืมถ่ายวิดีโอมาให้แต่ถ่ายรูปมาให้ดูนะก๋วยเตี๋ยวเป็ด ร้านประจำแล้วกลับมา นั่งดื่มอเมริกาโน่ที่นี่ คนไม่เยอะครับนั่งชิวๆ แล้วเจอกันนะครับเพื่อไม่หายคิดถึงก็ เลยถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับ เป็นไงครับ <laughs> ฝนตกมาติดอยู่ที่ UD Town นะครับอาเปียกก็เลยถ่ายคลิป ชิวๆเห็นบรรยากาศที่มาข้างนอกแล้วฝนตกที่เมืองอุดรนะครับ ก็ ไม่ให้ ห่างหายกันไปนานนะครับมีคลิปลงสักบ้างเป็นคลิปชิวๆนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ